คนดีทำอะไรอยู่ตรงนี้คนดีอยู่ตรงไหนคนดีอยู่ในพุ่มนี้หรือเปล่า มาเซนาโมเรเซนามูนเซนามูน คิดว่าจะรอดแล้วดิอ๋อหมุนไปอีกที
โอ้ วันติจะมาแล้วโอ้
โอเคครับผมก็เหลือแค่ชิออนตัวเดียวแล้วนะครับในอนิเมะที่เข้ามาล่าสุดนี่ก็คือตัวสุดท้ายละจัดให้ครับขอให้เก่งเหมือนในเรื่องตามคอมเมนต์นี่เลยก็อาจจะเก่งกว่าในเรื่องด้วยซ้ำนะครับเนี่ยฟันโคตรรัวโคตร รัว skill หนึ่งตุ้มโดดทีก็คือแบบบ้าอย่างเงี้ยแตกนะครับหมุนก็แบบสะใจเลือดกระจาย ulti ก็ไม่ต้องพูดถึงครับวิ่งไวเลือดแดงแบบแดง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 ก็ก่อนที่เราจะไปกระโดดกระทืบคนในเกมแล้วก็หมุนกับคนในเกมเนี่ยนะครับก็ฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็ถ้าอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็ลองเขียนไอเดียมาแล้วกันผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะและอีกอย่างนึงครับก่อนรับชมคลิปเรามีสปอนเซอร์ด้วยไปดูกันเลย ถ้าหากว่าทุกคนกำลังหาร้านเติมเกมที่สามารถเติมด้วยระบบอัตโนมัติไม่ต้องรอและมีแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่นี่เลยครับเติมเกม ยี่สิบสี่ ที่สามารถเติมเกมออนไลน์ได้มากกว่า หกสิบ เกมมีส่วนลดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมดังๆอย่าง Free Fire RoV Call of Duty Delta Force Valorant พี ยู บี จี Mobile และเกมสุดฮอตในตอนนี้ Mobile Legends นี่ยังไม่รวมถึงบัตรเติมเกมที่ทางร้านขายมีเกือบทุกบัตรเติมเงินมือถือก็ได้เติมอินเทอร์เน็ตก็ดีแถมทุกยอดที่ใช้จ่ายเนี่ยยังได้ส่วนลดมากมายและยังได้ ที จี Coin กลับมาด้วยสามารถนำ ที จี Coin ไปหมุนเพื่อรับเงินคืนหรือรางวัลอื่นๆในแต่ละอีเวนต์และนอกเหนือจากบริการทั้งหมดแล้วทางเติมเกม ยี่สิบสี่ ก็ยังมีกิจกรรมที่แจกทั้งเพชรฟรีไฟร์คูปอง ROV ที่จัดในหน้าเพจตลอดทุกเดือนอีกด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าจะเติมเกมแบบคุ้มๆได้รับส่วนลดแบบเยอะๆรวมถึงสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเนี่ยผมต้องแนะนำเลยนะครับเติมเกม ยี่สิบสี่ ผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ด้านล่างถ้าใครอยากใช้บริการก็กดกันเลยนะครับหกแปดห้าเก้าเจ็ดศูนย์
ใจเย็นลูกพี่
หกแปดห้าเก้าเจ็ดศูนย์
โหมด
ไอ
โหมดหาคนออทิสติกไอ้แม่งแต่ละตัวปัญญาอ่อนทุกตัวเนี่ยเล่นมา
หก
หก
แม่
แปด
อะไรนะ
งเนี่ย
ห้าเก้าเจ็ดศูนย์
หก แปดห้า
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
คุณได้อยู่ผมดิ
โอ้โห
ข้างล่าง
เล่นเล่น
เหนื่อยมากแม่
ผมแล้วเนี่ย
เอ้าตั้งชื่ออะไรเนี่ย
มาดิเข้ามาแล้ว อะไรโอ้โหเอ็ม
อ๋อนี่มันเหรอที่วินเอาไปเล่นนี่หว่า
เอ็มรักหนูรักแรกคือเจลประตู
มานุมาครับมา
อ้าวยังไม่ได้เข้า
หกแปดห้าเก้าเจ็ดศูนย์
เชิญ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 
โอเคทุกคนครับก็คลิปนี้เป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าตัวสุดท้ายเปล่าวะ
ไปตีใหญ่ สุดท้ายแล้วมีแค่สาม
มีสามตัวนะครับคือชีออนทาร่านะครับก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงรอบนี้เป็นสองสองไม่ใช่หนึ่งสามนะครับเพราะมันไม่ได้เทียบมาริมุรุนะแต่ก็นะผมอยู่กับเอ็กเหมือนเดิมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเอ็มกับนุถ้าพร้อมแล้วเราก็ขังทำอะไร
มาครับ
เย้กูโดดตุ้มโอ้โหผมว่าแรงอยู่ดีนะครับโกงดีนะเป็นเทียเทพอยู่ดีนะครับแต่เอามาเล่นอย่างนี้แหละเพื่อเอาไปเกียน
เฮ้ยยาวไข่
อยู่ไหนว่าใส่หัวมันเล่นกลางมาหนึ่งหนึ่งเล่นกลางนะมา
เอามามามา หนึ่ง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 นะ
มาเด็ มาเด็มาเด็มาเด็ไอเละมาดิไอเละมาเด็ หนีไปไหนวะ กระโดด
โอ้
มันโดดทีเดียวตายเลยปะเนี่ย
ไปเลยเหรอ
เฮ้ยคอนมันแรงมันเป็นเปิดไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะพลังแฝงของชิออนอะตะกละอะไรไม่รู้อะที่มันกลืนกินทุกอย่างอะ
ไปเรื่อยครับ
ตะกร้า
ไม่น่าใช่นะอันนั้นมันของคนอื่นริมรูหรือเปล่า
ฮะ เออใช่แต่ไม่รู้ skill ของชิออนคืออะไรไม่ดูดูจริงดูจริงดูแต่แต่ว่านานแล้วเจ็ดแปดปีแล้ว
เฮียดูจริงไม่เอาโดนโดนเอฟซีก็ถม โอ้ย
ไม่ไปดูเกิดใหม่ทันทีก็ไปสละ
ฮะห้าเจ็ดแปดปีเลยเหรอ
เกิดใหม่ไม่เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นลูเดียสไปซะแล้วอ่ะ
ดูดูดูใน TikTok หรือเปล่า
ฮะ
<chuckles> ดูผ่าน TikTok หรือเปล่า
ไม่ดูดูผ่านดูผ่านอันเนี้ย
<chuckles>
โดดจำเป็นจิงเกอร์เลยเนี่ย
แน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 
ดูเรือมันลำเบลเลอร์เลยอ่ะ
เออลำใหญ่
นี่อะไรแบ็ค
โอ้ยแล้ว
จริง
เพร์ลวะ
โอ้โห กั้นเป็นไมค์คราฟเลยดูดิ
ไอเรือแบ็คเพร์ลวะเนี่ยไอ้ลำเบลเลอร์เลยเรือยักษ์
ฟันดาบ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 กับพี่ไหมน้องเอ็ม
ไม่เอา
ฟันดาบกับพี่ไหมช่องแชงช่องแชงช่องแชง
ดาบพี่มันแรงอะดิ
ใช้อะไรฟันอ่ะเฮ้ย
เอ้ยฮะ
ใจ
ฮะ
หมุนไปสิครับ
โอ้โห นี่ขนาดออกมาแล้วยังโดนอะ
ไอ้ลี่ไหนวะใส่หัวมาดิดาร์กเหรอโดดทีเดียวตายปะ ดึบ ไม่ตายทีเดียวต้องหมุนอีกที
ตัวใส่ไข่
อืม
โดดใส่ดาร์ก
<coughs> แอบในพุ่มอีกแล้ว
ไม่ใช่
แอบแต่ในพุ่มนะ
คิดไปเองทั้งพีแอบในวงในพุ่มพี่เดินตัวเล่ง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 อยู่น้อง
ไหนอะ
อยู่ในที่สักแห่งหนึ่งอะ
ที่มันอยู่หน้าบ้านเลยเลย
พี่ พี่รู้นะว่าเองอยู่ไหนเอ็มน้องอย่าให้พี่พูดเลยดีกว่าวะ
อ่าอยู่ไหน
เอาจริงๆว่า
แน่ไม่เจอดี
พี่ว่าเองอยู่แถบนี้น้องใช่ไหมน้องชายพี่
ไม่ใช่
เขาอยู่ไหนวะ
ใช่
ผมอยู่กลาง
นอนเก พี่เดาผิด หมุนไป
อุ้ยมันได้ตาย
<laughs>
กาขยะทุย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 หมุนไม่ใช่หมุน
ไอ้เหี้ยยาวจัดเลย
โอ้ ย
โดดโดดสามหมื่นไอ้เหี้ยทำไมแรงเกินนะผมให้ทำสามพันไม่อยู่เนี่ยทำไมทำมาสามหมื่นมันโกงไป
อะไรคุณหัวเท่าไหร่
สั่งตรงข้ามมาเล่นไม่ได้เนี่ยตัวมันห่างชั้นเกินหนึ่งสามยังไหวด้วยเนี่ยเอาริมูรุมาฝั่งตรงข้ามยังตอบได้เลยมั้ยเนี่ย
โอ้โหดูชอบจริงๆคนคนเก่งเนี่ย
วู้ฮู้ ตุ้มเก่งจริงไม่จริงก็ดูเอาขอขอโทษนะครับคนดี
โอ้
ผมกำลังเดินไปหาพี่หนูตรงนี้คนดีทำอะไรอยู่ตรงนี้คนดีอยู่ตรงไหนคนดีอยู่ในพุ่มนี้หรือเปล่า
โอ้ยเหี้ยแล้วมันรู้
โอ้
คนดีคนดีกับผม
มันรู้ดีจังวะ
กูบอกแล้วเล่นกับกูนานๆกูจับทางมันเนี่ยสันดานคนอ่ะยิ่งคนนครปฐมนะมันจับง่ายเลยเฮ้ยกูบอกให้คนที่ไปเที่ยวองค์พระบ่อยๆอย่างเงี้ยไปทำอะไรไม่รู้
อืม
อืม ทำอะไรครับคนดีอันติใส่พี่หน่อย
ไปทำไมล่ะ
เอาผมก็มี
สิคนดีทำอันติใส่พี่หน่อยสิคนดีโอ้จะมาละโมนี่เดมูกาเดโจเดเดตาบูกาดาหมุนแม่งเลย
<laughs>
อุ้ย <chuckles>
เอา เอาไอ้เล็กก็ล่วงมาด้วย
เอาไว้เข้าเลยคนดู
เว้ยแม่งใครผลักกูมาตรงนี้นี่ คนดีของผม โอ้ยแม่งดันกูจังเลยวะฝั่งเดียวกันกูปะเนี่ยเหี้ยกูเริ่มไม่ไหวแล้วเหี้ยนี่ทำให้กูข้าง <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้จิตหลุดเมื่อกี้จิตหลุดมันเป็น
เออเฮ้ยแล้วไปไงเนี่ย
พลังของ หนึ่งสอง สาม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเหี้ยแม่งขังกูแม่งกูไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย
<laughs>
คนดีของผมอยู่ที่ไหนครับ คนดีของผม
โอ้
ถ้าแพ้ตายก็ไม่รู้แล้วว่ะเหี้ยกูจริงๆ
ตัวเบก แม่งคิดว่าเล่นสตีฟ
ตะ ตะตะตะจอมอนจ้านามันจาติเตะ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 หมุน
นะ
ไอ้นุแม่ง นิสัยวะ
เอ้ยปั๊ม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 
เขียนว่าดุ้ม
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> กูจะเคลียร์คิ้วแม่งมาอยู่ในอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ตายเลยผมไม่ได้คิดว่ามันอยู่หรอกครับผมจะเล่นแบบจันลงใจอะไรเงี้ย มาเซนาโมเรเซนามูนเซนามูน คิดว่าจะรอดแล้วดิอ๋อหมุนไปอีกที
โอ้ โอ้อันติจะมาแล้วโอ้ หนึ่งวิเท่านั้นโอ้ด็อกเตอร์สเตนชูนิ้วแล้วเมื่อกี้
ตุ้มสองหมื่นสามซัด
หนึ่งไอ้เหี้ย
หมุนไปดิอันติ
อะไร ดูดิดูดิเอา
แล้วก็เดินยืน
โอ้ยเหี้ยแล้วเต็ม
โอ้ย โอ้ยเยี่ยแม่งขังกูกูจะไปฆ่าก็ไม่ได้เหี้ย
เฮ้ยป้อมป้อมป้อม
ไอ้เหี้ยกูโดนเรือ
กันดิน้องพี่ให้กัน
เฮ้ยเรียก โอเคโอเค
ให้มันกันก่อนแรกเดี๋ยวมันแตกง่ายไป
ใช่เหรอพี่แน่ใจ
เออกันเถอะน้องพี่ไม่ว่า
เฮ้ยเอาไปไม่ได้
ไปไม่ได้ให้พี่ไปรับไหมล่ะ
เอ้ยมันดิมันดิเฮ้ยไปยังไงเนี่ยเอามันติดอะไรเนี่ยมันไม่เห็นเอ้ย
ไปแบบนี้ไงน้อง <laughs> ไปนี้ไง
มันติดอะไรวะไอ้เหี้ย
ติดเรือ
เออคุณไอ้ผม
ภาพผมยังไม่เห็นเรือเลยข้างหน้าผมอะ
ผมเริ่มรำคาญเรือแล้วเนี่ย เจ้ามันเป็นไรเนี่ยรถ
สตีฟสตีฟสร้างเกาะ
เออ ทุกคนกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวบ้านอะไร
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
เย้ย ยัดแม่ติดสัตว์ แม่งขังกูไม่ออกจากบ้านนะกูโดนป้อมตีตายช่วยไอ้เหี้ยตรงเนี้ยเหรียญ เฮ้ยโอ้ยโทษทีนะมีอันติโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรโอ้ยอะไรหมุนไปดิหมุนไปดิหมุนไปดิตายป่ะเจ็บป่ะดำเข้าไปดิดำเข้าไปดิดำเข้าไปดิ
อะไรอะ
ไปได้จากการตรงนั้นดิโอ้ยเห็นเห็นใช่ไหม โอ้เดี๋ยว
ตีบ้านแล้วไอ้เหี้ยทีมกูตีบ้านด้วยทีมกูตีบ้านเอาทีมผมตีบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมันไม่ตายไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมันขังกูไม่ให้ออก
นะ คอย คอยตีบ้าน เลขเจ็ด
มีตี
โอ้
อย่ามายุ่งกับกู
ผมโยกหัวเหรอ ให้พี่ไปรับไหมจ๊ะน้อง
พี่มันจะรหัส มันจะรหัสแดงกันนะพี่ยาพี่ไม่ได้
ให้พี่ไปรับไหมจ๊ะน้อง
อย่ามายุ่ง
ให้พี่ไปรับไหมจ๊ะน้องอืม
มันจะรหัสแดงแล้วนะ
หลาดแดงไอ้เหี้ยอย่าขังกูหลาดแดงแล้ว
บอกว่า รหัสแดงนะรหัสแดง
ไอ้เปรตแล้วก็เคลียร์คลิปจะเลยบอกกูหลาดแดงไอ้เปรตเคลียร์คลิปไม่ยึดมึงไปไปไปลงยม
โอ้ยกู
ยมโลกซะไปโอเคทุกคนก็ easy very easy นะครับก็นั่นแหละ ปกติแหละนะผมไม่อยากเล่นแบบยืดเยื้อพอยืดเยื้อมากมันก็เป็นพิษครับเป็นพิษต่อตัวผมเองนะมันแว้งกลับมากัดนะกัดกัดแบบกัดเจ็บด้วยกัดเจ็บเจ็บเจ็บเลย
ไอ้คำพูดพวกนี้มันมีความหมายเลยหรือเปล่า
ดังนั้น ความพูดมากมายความหมายนะครับความหมายโดนกระทืบอย่างนี้นะครับ
เออ <laughs>
มันไม่ให้กูออก
ยาเรยาเรโมยวามูชินตรินานี่ถ้าเองชนะ ขี้ได้คิวคิวเอ็กได้พี่กดยอมให้เลย
ซิวกูออกบอกไม่ได้
เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวถ้าเอง
มันออกไม่ได้
ถ้าเองฆ่าเด็กได้พี่กดยอมให้เลยหรือฆ่าใครก็ได้
โอ้
ตัวนี้
ตายแล้ว
เนี่ยก็ยอมดิ
ปัญญาอ่อนคิดว่าแม่งเด็กนี่เลย
<laughs>
เฮ้ยความจริงมันไม่มีใครมานั่งรับบัตรอะไรอย่างงี้หรอกเขาตบัดสัตว์กันทั้งนั้นเนาะเขาตอนแหละทั้งนั้นแหละใครจะมานั่งยอมปะเดี๋ยวเถอะ
คนก็โดน โอ้ สังคมแม่งบีบให้เป็นเด็กเด็กเลวนี่หว่า
นอนเป็นคนดีได้อะไรอ่ะตายเร็วด้วยฮ่าฮ่าฮ่าก็จบไปแล้วนะครับถ้าอยากให้ทำตัวไหนอีก skin ไหนอีกก็เขียนคอมเมนต์มาแล้วกันสำหรับคลิปที่ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วด้วยนะครับว่าอะไรเดี๋ยวได้แล้วก็ได้นะครับผม